ใครที่จะนำรถตัวเองนะครับผมข้ามประเทศลาวนะครับ ห้ามพลาดต้องรับรู้เรื่องนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นคุณจะโดนปรับนะครับ 13 ล้านกว่านะครับผมก็คือ 10 ล้าน 13 ล้านกว่ากีบนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ 18,000 เศษๆนะครับผม 18,000 บาทเศษๆนะครับ ก็เกือบ 20,000 แล้วนะครับ นะทุกคนต้องฟังนะครับผมแล้วก็ทำความเข้าใจ ผมอาจจะถ่ายทอดออกมาแบบไม่ละเอียดมาก แต่ก็พอที่จะเข้าใจนะครับว่าเราจะต้องรู้แล้วก็ทำตัวยังไงปฏิบัติยังไงนะครับผมเวลาเข้าออกปั๊มตาอะไรยังไงนะครับนะวันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้นะครับ ส่วนคนที่รู้แล้วก็คือว่าคนที่โดนเหมือนกับผมมาแล้วนะครับ นะก็เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ คือจริงๆแล้วผมก็อยากจะตั้งคำถามว่าเราผิดหรือ ด่านผิดนะครับผมด่านที่เราอะนะครับ หมายความว่ายังไง คือความสับเพร่าอะความสับเพร่าของด่านหรือของตัวเรา หรือทั้งสอง แต่ถ้าให้ผมมองว่า มันเป็นความผิดทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งด่าน จะโยนความผิดให้เราคนเดียวเลย มันก็คงไม่ใช่ นะเพราะอะไร หนึ่งเป็นความผิดครั้งแรกนะครับ เกิดอะไรขึ้น <coughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะนี่เราจะมีเล่มสีม่วงนี้นะครับผมนี่ก็คือเล่มแบบนี้นะครับ ที่ผมขึ้นภาพให้ดู นี่คือเราทำเล่มรถนะครับผมรถที่แบบว่า ไม่ค้างงวดแล้วนะครับผมรถที่แบบเราไม่มี ภาระแล้วนะครับ เราจึงจะสามารถทำเล่มสีม่วงนี้ขึ้นมา ก็คือไปทำที่ขนส่งนั่นแหละนะครับผม นี่ ตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าผมไปทำที่ไหนนะครับ แต่ว่าไปทำที่ขนส่งนี่แหละ นะครับ น่าจะเป็น มุกดาหารหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับผมปี 2023 ผมไปช่วงเดือนพฤษภานะครับ 27 แล้วก็ 29 นะครับ ทีนี้ คือเบื้องต้นนี่นะครับ เท่าที่ผมทราบนะครับ ถ้าเป็นเล่มนี้นะครับผมปั๊ม2ครั้งเข้าและออก ขาเข้าและขาออก นะครับ เป็นพาสปอร์ตเนาะนะครับ เป็นพาสปอร์ตนี่ปั๊ม2ครั้งนะครับผมเข้าออก แต่ที่เล่มรถนี่นะครับ เราไม่รู้นะ เราไปเนี่ยคือเราก็ไม่รู้เขาปั๊มตรงไหนเราก็ปั๊มนะเราไปใหม่ๆหรือเราไม่รู้เรื่องเลยเขาชี้ไปตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นนะครับ ซึ่ง เราก็มารู้ตอนนี้ว่าทั้งหมดมันปั๊ม3ครั้ง นะครับ มันปั๊ม3ครั้งนะครับผม มันจะมีขาเข้าขาออกแล้วก็ภาษี นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ออกก่อนแล้วกันเอาเล่มนี้ออกก่อนนะครับผมทุกท่านจะได้ดูตัวอย่างนะครับ คือที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยคือเล่าเป็นวิทยาทานแล้วกันนะผมอยากให้ทุกคนนะครับผมที่ไปลาวจะได้ไม่พลาดจะได้ไม่เสียเงินนะจะไม่โดนปรับนะครับผมคือเงินน่ะ 18,000 หรือเกือบ 20,000 เนี่ยครับผมว่ามันก็เป็นจำนวนเงินไม่น้อยนะครับตอนแรกผมคิดว่าค่าปรับก็คงหลักร้อยไปถึงหลักพันนะถ้า 4-5 พัน 6,000 ผมก็พร้อมจ่ายนะ แต่ว่าวันนั้นเราไม่ได้เตรียมเงินไปขนาดนั้นนะครับตอนแรกถามแบบว่าถามอีกตู้นึงอ่ะเขาบอกว่าประมาณ 10,000 ผมก็ยังคิดอยู่ 10,000 เดี๋ยวเรากลับไปแล้วก็พอจะหามาจ่ายได้ แต่พอแบบไปถามแบบตู้ภาษีอ่ะนะครับผมเขาคำนวณให้ก็บอกว่า 18,000 กว่าๆนะครับ คือแบบคือถ้าจ่ายรถถึงจะเข้าไปได้ถ้าไม่จ่ายก็ไปไม่ได้ นะครับ คือเราไปถามไอ้อีกตรงนึงเขาบอกว่าเขาจะติดต่อให้นะตู้แรกอะนะครับ เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ก่อนว่าไปเจอตู้แรกเนี่ยเขาก็ แบบตรวจสอบนานมากเลยนะเขาตรวจสอบนานมากเลย ตรวจสอบนานมาก ซึ่งแบบเราก็โอ้เอาแล้วคือคงจะไม่มีปัญหาเนาะตอนแรกคิด พอคุยไปคุยมา ไปไม่ได้ค่ะต้องจ่ายค่าปรับก่อน ก็เลยถามว่าค่าปรับ มันเยอะไหมนะครับเขาก็บอกว่าประมาณ10 ล้าน นะครับตอนแรกว่าประมาณ10 ล้านนะเขาก็ไม่ได้รู้เลขชัวร์ใช่ปะล่ะเขาเรียกว่าประมาณหมื่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 10,000 บาท เราก็ตกใจแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นผมก็พยายามอธิบายนะว่าผมก็ทำตามเจ้าหน้าที่บอกนะอะไรอย่างเงี้ยเขาชี้ไปตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นตลอดเลยซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปั๊มตาก็ไม่ควรให้เราออกมาผมว่าอย่างนี้ เขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวมันคือมันออกได้เขาว่าอย่างนี้ แต่ว่าตาเนี้ยเราไม่ไปปั๊มเขาว่าอย่างนี้เขาก็โทษเราอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็อ๋อครับแต่ว่าผมก็ยังมองว่าถ้าเราไม่ได้ปั๊มตาหนึ่งตาใดเนี่ยไม่ควรปล่อยให้เราออกมาเลยนะผมเชื่อว่าหลายคนที่เจอเหตุการณ์แบบผมจะต้องคิดแบบนี้แน่ๆนะครับแต่เขาก็อ้างว่าไม่เกี่ยวนะสุดท้ายแล้วก็บอกว่าต้องปรับต้องจ่ายค่าปรับอย่างเดียว ถึงจะเอารถคันนี้ไปได้ถ้าไม่จ่ายก็โดนแบล็คลิสต์ นะครับผมก็ตกใจ คือเราไม่มีเงินในขณะนั้นนะครับผมแล้วรถเราจะโดนแบล็คลิสต์เข้าออกนะครับ เราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกตอนนั้นนะตอนที่คุยนะเขาก็เลยบอกว่างั้นก็ลองไปคุยกับทางตู้ภาษีดู นะครับผมก็เดินหาตั้งนานนะก็เลยเดินวนไปวนไปก็เลยไปเจอนะก็เลยลองเข้าไปถามดูเขาเลยคำนวณให้ 18,000 เราไม่มีจ่ายเขาก็บอกว่ารถเราจะติดแบล็คลิสต์ถ้าไม่จ่าย ก็ผมเลยทำทีถามว่าแบล็คลิสต์คืออะไรเขาบอกว่าแบล็คลิสต์คือเข้าออกไม่ได้เลยทะเบียนรถคันนี้ห้ามเลยพูดง่ายๆ เราก็เลยว่างั้นผมกลับมาจ่ายใหม่ผมก็ว่าอย่างนี้แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะแต่จังหวะนั้นมันเหมือนมันพูดหลายอย่างแต่เราก็เข้าใจว่าถ้าไม่จ่ายเลยอะนะตอนนั้นนะคือโดนแบล็คลิสต์เลยหรือเปล่า นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจสำหรับว่าเราไม่ได้จ่ายวันนั้นคือจะไม่สามารถแบบเข้าออกอีกได้เลยหรือว่าเราสามารถไปจ่ายทีหลังได้แต่ผมบอกเจ้าหน้าที่อีกคนนึงว่าเดี๋ยวผมกลับไปหาเงินก่อนนะผมว่าอย่างนี้เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะเขาก็เอาเล่มผมไปแล้วก็ไปปั๊ม cancel เห็นไหมครับวันที่22ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยครับผมนี่ มันชี้ไม่เห็นนะ นี่ตรงนี้นะครับผมนี่ ตรงนี้ นะครับ ก็ให้ทุกคนได้เห็นว่านี่เห็นไหมครับ27จะมี3ตาเห็นไหมครับมีขาเข้าขาออกบนสุดเลย27ขาเข้าขาออกแล้วก็27ตาล่างก็จะเป็น ตาภาษีส่วน29นะครับผมมันมีแค่2ตาครับ แต่มันไม่เหมือนอันแรกนะที่มีภาษี อันเนี้ย คือจริงๆหนังสือเล่มนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะบางทีแบบว่า มันมีช่อง มันมีช่องขาเข้าขาออกใช่ปะนี่ตัวหนังสือดำๆเนาะด้านบนใช่ไหมครับผมค่ะผมก็มองว่ามันก็ควรที่จะปั๊มแค่2ตานะขาเข้ากับขาออกส่วนภาษีนี่คือผมจำได้ว่า เราไปจ่ายเป็นเงินให้เขาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมีตู้ภาษีหรืออะไรสักอย่างเลยเราก็ไปจ่ายแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะความจำเป็นที่จะต้องแบบปั๊มตาอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้นะแต่เรามั่นใจว่าเราจ่ายทุกตู้ นะครับเพราะเราทำตามเจ้าหน้าที่สั่ง นะครับ ทีนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่า คือตั้งใจไม่ปั๊มหรือสับเพ่านี่คือคำถามผมนะครับตั้งใจไม่ปั๊มหรือสับเพ่าปัญหาของผมคือว่ามันผ่านมาแล้ว2ปี นะครับมันผ่านมาแล้ว2ปีนี่นะครับก็เลยไม่รู้ว่าค่าปรับเนี่ยเขาคำนวณอะไรยังไงนะครับ แต่ผมไปอ่านในพันทิปนะผมบอกว่าโอ้โหคนเบ่งบ่นมากนะครับด่ายับเยินนะครับผม หลายคนโดนไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครโดนแบบวัน2วันนึกออกไหมผมเดี๋ยวมันมาซวยตรงที่ว่าผมไปครั้งสุดท้ายเลยแล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลยเรานะครับมันก็เลยไม่รู้ข้อผิดพลาดว่าโอ้โหแม่งผ่านมา2ปีว่าเราโดนแบบนี้ นะครับฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นอุทาหรณ์ว่าณปัจจุบันนี้มันปั๊ม3ตา นะครับณปัจจุบันนี้นะอนาคตมันจะเพิ่มอะไรมาอีกเราก็ไม่รู้นะแต่เราจะต้องสอบถามเจ้าหน้าที่ให้ชัดเจนถ้าเป็นไปได้บันทึกเสียงไว้เลยนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะเขาไม่ให้ถ่ายคลิปถ่ายภาพใช่ไหมล่ะบันทึกเสียงได้ครับเพื่อความชัวร์ว่าเราเนี่ยนะครับทำตามขั้นตอนเขาทุกอย่างนะครับ นี่ อันนี้ก็แคนเซิลออกมาแล้ว22ซึ่ง ผมก็ยังช็อกนะไม่รู้จะหาเงิน คือผมไม่รู้ว่าอีกกี่วันกี่เดือนผมจะได้มีเงินไปจ่ายเขาแล้วมันจะขึ้น 19,000 หรือ 20,000 หรือ 30,000 ยังไม่รู้เลยนะครับยิ่งมาทำคลิปแบบนี้ถ้าเกิดว่าเขามาเห็นคลิปผมเขาจะพอใจผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่าผมก็จำเป็นต้องทำเพราะผมก็เป็นช่องทำข่าวอยู่แล้วอัปเดตข่าวสารนะครับผมทุกข่าว ให้กับประชาชนได้รับฟัง นะผมก็ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ที่ด่านลาวนะครับผมฟังผมก็อยากให้แบบแบบอารมณ์อร่วยหน่อยความผิดครั้งแรกลดหย่อนให้หน่อยนะครับผมลดครึ่งนึงหรือลดให้ 60-70% นะครับหรือลด 40% อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีนะผมว่ามิตรภาพไทยลาวมันก็จะแบบโอเคนะครับบางทีบางคนนะถ้าเกิดว่าแบบเขาแค่ไปเที่ยวเฉยๆเนาะนะครับผมแบบเขาไม่ได้คิดว่าจะไปบ่อยเขาตัดความสัมพันธ์เลยนะครับผมคือแบบกูไม่ไปก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็พูดไปตามตรงนะเราก็ไปเที่ยวทุกอย่างนั่นแหละนะครับผมไปคาสิโนบ้างไปตลาดบ้างคือผมว่ามันเป็นการไปกระตุ้นเศรษฐกิจลาวนะครับ นะ คือมัน อย่างน้อยๆมันก็ให้มันชัดเจนหน่อยอย่างเล่มนี้ทำขึ้นมาเนี่ยมันก็เขียนแค่ว่าขาเข้าขาออกก็คือปั๊มไปสิเฉพาะ2ตาน่ะขาเข้า1ขาออก1บางทีแม่งเจ้าหน้าที่นี่ปั๊มมั่วครับผม ปั๊มไม่เรียงลำดับนะครับผมเดี๋ยวก็ปั๊มฝั่งนั้นเดี๋ยวก็ปั๊มฝั่งนี้นี่อย่างเล่มนี้นะครับผมปั๊มมั่วไปหมดเลยสับไปสับมานะครับเล่มนี้ นะครับ นี่ผมก็เลยยังงงว่าบางทีเฮ้ยเจ้าหน้าที่มาปั๊มผิดเล่มนี้หรือเปล่าว่าเล่มพาสปอร์ตหรือเปล่าว่าอะไรผมก็พยายามมาหานะแต่ก็เห็นมันแค่มันเห็นแค่2ตาว่ะ ก็น่าจะแบบน่าจะเป็นการลืมปั๊มหรือตั้งใจไม่ปั๊มนะครับมี2อย่างนะอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตไว้2อย่างว่าลืมปั๊มกับตั้งใจไม่ปั๊ม นะฮะเพราะว่าเห็นคนโดนเยอะมากๆเลย ซึ่ง ถ้าบอกว่าคนมันโดนเยอะมากอ่ะแล้วแบบเป็นครั้งแรกกันมันก็น่าจะมีกฎระเบียบที่แบบผ่อนเบาให้เราบ้าง นะครับ ตอนแรกผมว่าจะทำคลิปตั้งแต่วันแรกแล้วก็เลยแบบมันยังไม่มีเวลานะเดี๋ยวมีคลิปต่อไปอีกนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำสัก3คลิปนะครับผมเพื่อให้คนได้ดูได้ฟังตลอดนะครับแต่ว่าจะไม่เอาคลิปเดิมมาลงนะครับก็คือจะอัดใหม่พูดใหม่นะครับผมให้ คนไทยทุกคนได้รู้ว่าถ้าใครจะคิดจะทำเล่มรถแบบนี้เดินทางไปกับเรานะครับผม จะต้องรู้นะครับ เพราะมันค่าปรับมันแพง ด่านที่ไทยนะผมเอาไปเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังเจ้าหน้าที่ไทยงงนะครับผมด่านไทยงงตาแตกเลยครับอุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ด่านไทยก็ไม่รู้เหรอเนี่ย ผมก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าคนลาวแบบลืมปั๊มตาแบบนี้ที่ไทยอ่ะไทยเราปรับเท่าไหร่ ใครมีข้อมูลนี้คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับทุกท่านก็จะได้ เล่าต่อให้กับพี่น้องประชาชนที่ติดตามนะครับผมได้รับรู้กันอีกว่าไทยเราปรับเท่าไหร่ มันมีหลักกฎหลักเกณฑ์อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับหัวเสียนะเอาจริงๆนะ คือแบบเราเสียเวลาแบบครึ่งวันอ่ะอยู่ตรงนั้นนะครับผมวนไปวนมาอยู่นะครับสุดท้ายแล้วก็เอารถมาจอดไว้ก็ขึ้นรถโดยสารไป นะครับ เขาบอกว่าถ้ากลับไปแล้วนี่ต้องเอารถคันใหม่มานะครั้งหน้าเขาว่าอย่างนั้น มันมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูด เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยว่าเราไม่มีเงินจ่ายในวันที่เราไปอ่ะ นะครับแล้วจะ แบล็คลิสต์เราเลยเหรอคือแบบจะไม่ให้เราไปหาเงินเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดนะณขณะนั้นผมเพิ่งนึกได้ นะครับเขาบอกว่าต่อไปต้องเอาคันใหม่มา ถ้าคันใหม่มาถ้าเราแบบ ไม่สังเกตเล่มโดนอีกนะครับผม โดนอีก ใช่ปะล่ะแล้วถามว่าใครจะมีรถหลายคันขนาดนั้น ถูกไหม ถ้าโดนแบล็คลิสต์2คันรถมี2คันสมมตินะ ตายพอดีจะต้องหาเงินไปให้เขาจนได้ นะครับ 20,000 น่ะต้องหาไปให้เขาจนได้ นะครับ อันนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปให้จอนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าจะให้ AI ดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็นเพิ่มรายได้ให้กับช่องผมด้วยนะครับฝากด้วยนะครับฝากแชร์ไปตามกลุ่มประเทศลาวกลุ่มสปป.ลาวกลุ่มทุกกลุ่มนะครับผมแชร์ไปเลยครับ ให้เขาได้รู้นะครับผม ถ้าผมจะโดนแบ็คลิสต์ก็โอเคไม่เป็นไร ผมก็จะได้ ทำคลิปนี้แบบนี้บ่อยๆนะครับผมให้คนไทยได้รับรู้ นะครับผมก็ไม่อยากให้ใครโดนแบบผม นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยแบบว่าเจอคลิปแบบนี้นะที่คนออกมาเล่านะครับผม ข่าวก็ยังไม่เคยออกมั่งกรณีแบบนี้ไม่เคยเห็น นะเดี๋ยวผมจะลง TikTok ไปด้วยนะครับ TikTok เดี๋ยวทำคลิปสั้นด้วยนะครับ แชร์เยอะๆครับทุกท่านแชร์เยอะแชร์กันไปทุกที่ครับผมเฟซไลน์แชร์ไปหมดเลยกลุ่มไหนมีแชร์ไป นะครับฝากด้วยนะครับผมเตือนพี่น้องคนไทยสวัสดีครับ